สวัสดีครับสำหรับคนที่มาเจอคลิปวันนี้นะครับ ก็มาดูกันครับ Message Random ถึงคุณวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งครับ เดือน หก สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็มาดู Message ครับที่พลังงานนะครับจักรวาลดีวายต่างๆเนี่ยอาจจะบอกนะครับถึงคุณนะครับที่มาเจอคลิปนี้นะครับ ก็เป็น Random มาดูกันครับว่ามีอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้างนะครับ คุณได้ Message เป็น Stand Still ครับ message นะครับที่ random ถึงคุณที่มาเจอคลิปดึงดูดคุณให้มาเจอครับ มี message มีข้อความอะไรถึงคุณ action ครับ message ครับ random นี้คลิป random ไปถึงคุณนะครับ แล้วก็มีโฟกัสครับ ต้องบอกว่านะครับสำหรับคนที่มาเจอเนี่ยหลายๆคนนะครับ stand still เนี่ยคือช่วงของการที่ที่ผ่านมาครับหรือในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเจอ วิกฤตการณ์ชีวิต คุณอาจจะเจออะไรหลาย ๆ อย่างครับที่ที่มันเข้ามานะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยสิ่งที่เข้ามาเนี่ยมันเพื่อให้คุณยืนหยัดครับมันมันเพื่อให้คุณอดทนนั่นเอง stand still มันเป็นลักษณะของ ช่วงของการจำศีลก็ได้ช่วงของความนิ่งก็ได้การนิ่งในที่นี้ครับเหมือนนกที่กำลังที่จะล่าเหยื่อใช่ไหมครับล่าปลาเนี่ยคุณลองดูนะครับเขาใช้สมาธิเขาใช้การโฟกัสเขาใช้ความนิ่งนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันผ่านมาเนี่ยเพื่อให้คุณเติบโตครับเพื่อให้คุณนิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตามนะครับเมื่อคุณนิ่งขึ้นแล้วเนี่ยคุณจะได้รับคำตอบครับว่าคุณต้องอะไรต่อไปแล้วมันถึงเวลาของการ action ของคุณ เมื่อเกิดการ action นะครับไพ่ใบนี้เนี่ย action ขึ้นมา ไม่ว่าคุณกำลังจะทำอะไรอยู่ มีแผนการที่จะทำอะไรเหมือนไพ่ divine สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลกำลังจะบอกกับคุณว่าให้คุณ action ครับโฟกัสนะครับ action กับโฟกัสมาด้วยกันเนี่ย คุณจะ ไปถึงนะครับเป้าหมายของคุณได้แน่นอน หลายๆคนนะครับ message ที่ random ในวันนี้เนี่ยก็อาจจะพูดถึงนะครับให้คุณเนี่ย ต้อง ต้องบอกว่านะครับมันมันมันมีทิศทางนะครับของการที่คุณกำลังจะทำอะไรบางอย่าง หรือ action กำลังจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วคุณโฟกัสกับมัน คุณนิ่งกับมัน คุณให้เวลากับมันเนี่ยมันจะเจริญเติบโตครับออกมานั่นเองมาดูกันครับว่า message ที่ random ถึงชาวกองที่ ถึงคนที่มาเจอคลิปนะครับ Nine of Wands เนี่ยครับ Nine of Wands นะครับ Nine of Wands ถ้าคุณดูนะครับเป็นคนที่มีบาดแผลสะบักสะบอมนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเพื่อการเบ่งบานเติบโตต่อไปของชีวิตของคุณนั่นเอง คุณอาจจะย้อนกลับไปดูอดีต คุณอาจจะย้อนกลับไปดูพรุ่งนี้ได้ครับแต่คุณเรียนรู้อะไรมากกว่านะครับถ้าคุณ ย้อนกลับไปแล้วคุณเรียนรู้จากตรงนั้นเนี่ยแล้วคุณวางแผนนะครับ action คือการวางแผนต่อไปนะครับเป้าหมายต่างๆ ตรงนี้ต่อไปของคุณคืออะไร คุณทำลงมือคุณทำลงมือโฟกัสกับมันนะครับการโฟกัสตรงนี้ผมมองเป็นเหมือน อ่า คุณจะพบครับว่าคุณต้องเดินไปในเส้นทางไหน ถ้าถามว่าตอนนี้คุณอยู่บนเส้นทางที่ใช่ไหม ต้องตอบว่าอยู่บนเส้นทางที่ไม่ได้ผิดนะครับ อยู่บนเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณด้วยนะครับ มาดูกันครับ Message Random วันนี้ที่ส่งถึงคุณครับ Random Message นะครับที่ส่งถึงคุณ เนี่ยครับ The Sun ครับมันมีความสำเร็จครับ มันมีสิ่งดีๆนะครับ มันมีพลังงานดีๆ มันมีเหมือนโอกาสนะครับใหม่ๆรอให้คุณอยู่เสมอ เหมือนไม้นะครับ คุณเห็นไหมครับ ไม้ที่กำลังเบ่งบานดอกไม้ออกมานะครับ แล้วมันจะเบ่งบานเป็นดอกทานตะวันนะครับที่สดใสขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยสถานการณ์ที่คุณเจออยู่นะครับ มันมันเป็น message ที่ทำให้คุณนิ่งเท่านั้นครับ สถานการณ์ภายนอกเหตุการณ์ภายนอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตาม เพื่อให้คุณนิ่งขึ้นครับ เพื่อให้คุณเติบโตครับ แล้วก็เพื่อให้คุณเนี่ยมองหาเส้นทางนะครับใหม่ๆ หรือ message ตรงนี้ที่ random ครับอาจจะพูดถึง ถ้าคุณโฟกัสอยู่ในงานธุรกิจกิจการ ก็อาจจะมีทิศทางโอกาสนะครับที่จะต้องบอกว่า มีสิ่งดีๆนะครับ มีสิ่งดีๆเข้ามาก็ได้ มาดูกันครับ Message Random นี้ที่จักรวาลคลิปเนี่ยดึงดูดคุณให้มาเจอนะครับ มี Message อะไรที่จะบอกถึงคุณบ้างนะครับ Message นะครับที่ส่งถึงคุณนะครับ Ace of Swords ครับ Ace of Swords ขึ้นมานะครับ แล้วก็มี Three of Wands ติดขึ้นมานะครับ Ace of Swords กับ Three of Wands เนี่ย ผมรู้สึกว่า Three of Wands เนี่ยมันเหมือนเป็นอะไรที่อย่างที่ผมบอกว่าสถานการณ์ต่างๆที่คุณเจอมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นดั่งที่คุณคิด มันอาจจะไม่ได้เป็นดั่งที่คุณหวัง แต่สิ่งนั้นในสถานการณ์มันเป็นเหมือน challenge ครับ มันเป็นเหมือนบททดสอบที่ทำให้คุณนิ่งขึ้นกับชีวิตของคุณ ที่ทำให้คุณนิ่งขึ้นกับจิตวิญญาณของคุณ เมื่อจิตวิญญาณของคุณสงบ ชีวิตของคุณสงบอยู่กับลมหายใจหรืออะไรต่างๆก็ตาม มันจะทำให้คุณเห็นครับว่าเฮ้ยตัวคุณเนี่ยมีศักยภาพอีกเยอะแยะมากมายเลยนะที่จะทำอะไรเติบโตต่อไปนะครับในเส้นทางของคุณ จริงๆเส้นทางของคุณบางคนเนี่ยที่คุณมาเจอนะครับมันเป็นเส้นทางที่ดีมากๆนะครับมันเป็นเส้นทางที่ผมรู้สึกว่าคุณจะหลุดพ้นจากวงโคจรนะครับที่ไม่ดีหรือหลุดพ้นจากเขาเรียกว่า toxic ต่างๆนะครับ นั่นเองคุณเจ็บช้ำครับ Nine of Wands นะครับมันเป็นอะไรที่เออคุณสะบักสะบอมจริงๆนั่นแหละมันเจอเหตุการณ์เจ็บช้ำหรืออะไรต่างๆก็ตามมันอาจจะถึงเวลาแล้วที่ Divine สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลกำลังจะบอกกับคุณว่าชีวิตใหม่นะครับเส้นทางใหม่ต่างๆตรงนี้ของคุณกำลังเปิดขึ้นมาหรือเป็นทิศทางของความสำเร็จนะครับในเรื่องของงานความสำเร็จในเรื่องของชีวิตโฟกัสครับณตอนนี้ถ้าคุณเจอความสูญเสียเจอความเสียใจหรือเจอความเบื่อ เหนื่อยท้อหรืออะไรก็ตามเนี่ย คุณคุณจงบอกตัวเองอีกคนหนึ่งที่อยู่ภายในของคุณนะครับที่เขาอยู่กับคุณอยู่ตลอดเวลาคุณอาจจะบอกชื่อตัวเองก็ได้เรียกชื่อตัวเองก็ได้นะครับว่าเฮ้ยคุณมาถึงจุดเนี้ยคุณใช้ชีวิตอยู่ณปัจจุบันเนี้ยคุณมองปัจจุบันตรงนี้ก่อนนะครับที่คุณมาเจอคลิปผมเนี่ยคุณคุณมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับคุณคุณมีคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันนะครับดังนั้นมองในสิ่งที่คุณมีอยู่นะครับมองหาสิ่งดีๆเล็กๆที่คุณมีอยู่นะครับ แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยเห็นครับว่าเฮ้ยคุณมีคุณค่านะ ชีวิตคุณมีคุณค่านะ อะไรต่างๆนั่นเอง มาดูกันครับว่า Angel Message เนี่ยมี Message มีข้อความอะไรที่จะ support สนับสนุน คนที่บังเอิญมาเจอคลิป Random นี้บ้างนะครับ Angel ครับ Divine Message มี Message อะไรที่ส่งถึงคนที่บังเอิญมาเจอคลิปนี้หรือคลิปไปดึงดูดนะครับ ทุกๆคนเนี่ยให้มาเจอคลิป Angel ครับ Divine โอ้สุดยอดนะครับ Inner Peace ครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ด คุณดูนะครับ Inner Peace เนี่ย Inner Peace จะพูดถึงความปิติความสงบสุขภายใน ซึ่งมันเป็นไพ่ใบแรกของคุณก็คือ stand still นั่นเอง คือความสงบครับ คือความมันอาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่เออคุณอาจจะเป็นช่วงเวลาของการ healing ในหลายๆคนนะครับบำบัดอยู่กับตัวเอง self love ดูแลตัวเอง ดูแล สุขภาพกาย สุขภาพจิตนะครับ ดูแลพลังงานทั้งหมดของตัวคุณนะครับ เพื่อ inner peace ครับ คุณมีความสวยงาม คุณมีแสงสว่างอยู่ คุณเห็นนะครับ inner peace คือ คือคุณอีกคนภายในที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยนะครับ นั่นแหละคือคือจิตวิญญาณของคุณ คือเมล็ดพันธุ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ คือเมล็ดพันธุ์อันสวยงามของตัวคุณนะครับ จงดูแลปลอบประโลมครับ ให้ความรัก ให้ความห่วงใยนะครับ ให้สิ่งดีๆครับ อย่าทำร้ายเขานะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยอยู่กับคุณมาจนเนี่ยคุณอายุเท่านี้เขาอยู่กับคุณครับ คุณอาจจะละเลยไม่ได้ให้ความสำคัญ หรือคุณไปหลุดโฟกัสกับโลกภายนอกมันจะเกินไป ถึงเวลาแล้วครับที่ต้องกลับมา connect กับตัวเองภายใน แล้ว action ต่อไปโฟกัสต่อไปลุยต่อไปความสำเร็จที่ทางความสำเร็จ หรือสิ่งดีๆเนี่ยมันมีรอรอคุณอยู่ อีกสักใบนะครับว่า Divine นะครับ มีอะไรอยากจะบอกกับคุณ knowledge ครับ knowledge ในที่นี้หมายเลขห้าเนี่ยคือจินตนาการครับ ความเพ้อฝัน ความคิดจินตนาการที่ไม่สิ้นสุดของคุณ คือสิ่งที่จะทำให้คุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างมานะครับ ดังนั้นจินตจินตนาการเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ ในเชิงของจิตวิญญาณ เราใช้ชีวิตเติบโตมาเนี่ยเราทิ้งจินตนาการไปหมด เราทิ้งความ เขาเรียกว่า ความเพ้อฝันของเราไปนะครับ ความเพ้อฝัน ในที่นี้คือจินตนาการคือไอเดียนะครับ คือคุณเห็นอนาคตของตัวเองไหมว่าคุณจะไปเติบโตอะไรยังไงต่อไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยจงโฟกัสที่จินตนาการที่ความฝันของตัวคุณด้วยนะครับแล้วก็ knowledge ครับ องค์ความรู้คือสิ่งจำเป็นมาก ๆ ในยุคปัจจุบันนี้ ดังนั้นลงทุนในใน knowledge ครับ ลงทุนในองค์ความรู้ครับ เพราะว่าสิ่งที่คุณมีเนี่ย knowledge นะครับ soft skill ต่างๆ ตรงนี้อาจจะสร้างรายได้สร้างอาชีพนะครับ สร้างความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ให้กับคุณในอนาคตก็ได้ เพราะว่าจักรวาลมีความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุดและชีวิตของคุณมีความเป็นไปได้ เช่นกันครับ ดังนั้นลงทุนใน skill ในทักษะในองค์ความรู้เรียนหาความรู้เพิ่มเติม อย่าหยุดการเรียนรู้เด็ดขาดนะครับ ในไพ่ใบนี้มันจะทำให้คุณเนี่ย เติบโตครับในวิถีชีวิตและในเวอร์ชั่นที่ดีของคุณ ถ้าถามว่าตอนนี้นะครับต้องบอกว่าคุณอยู่บนเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณนะครับ เส้นทางที่ใช่ทั้งในเชิงของจิตวิญญาณ เส้นทางที่ใช่ทั้งในเชิงในเชิงของการเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตต่างๆ นั่นเอง แล้วอนุญาตให้ตัวเองได้รับสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้เลยขอให้ทุกคนโชคดีนะครับในวันที่